สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูตาลในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ
สำหรับ EP ที่ 7 นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ การบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน 100,000 การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การลบ จุดประสงค์นะครับ เพื่อให้นักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาที่ผลลัพธ์ไม่เกิน 100,000 ได้อย่างถูกต้องนะครับ คุณครูจะยกตัวอย่างนะครับ เด็กชายชูเกียรติมีเงินฝากอยู่ 460 บาท วันนี้ฝากอีก 40 บาท เด็กชายชูเกียรติมีเงินรวมทั้งหมดกี่บาทนะครับ ประโยคสัญลักษณ์นะครับ ก็คือเด็กชายชูเกียรติมีเงินอยู่เท่าไหร่ครับ 460 บาท แล้วก็ฝากไปวันนี้อีก 40 บาท เด็กชายชูเกียรติมีเงินรวมทั้งหมดกี่บาทคำว่ารวมทั้งหมดตรงนี้ต้องเป็นอะไรครับ เป็นบวกใช่ไหมครับ เท่ากับตัวที่เราต้องการหาค่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เด็กชายชูเกียรตินะครับ คนเดิมนะครับ มีเงินฝากอยู่ 460 บาท วันนี้ฝากอีก 40 บาทนะครับ เด็กชายชูเกียรติมีเงินทั้งหมดกี่บาทนะครับ เราก็มาดูนะครับ มีเงินฝาก 460 บาทนะ บวกกับฝากอีก 40 บาทนะครับ เราก็จะได้ผลรวมนะครับ ก็คือเท่าไหร่ครับ ก็คือ 500 นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำนะครับ มาดูวิธีทำนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะครับ วิธีทำเด็กชายชูเกียรตินะครับ มีเงินฝาก 460 บาท บวกกับวันนี้ก็คือ 40 บาทนะครับ ที่เด็กชายชูเกียรติฝากเพิ่มนะ เวลาเราบวกนะครับ เวลาตั้งบวกเราต้องตั้งให้ตรงหลักนะครับเรามาดูกันนะครับ หลักหน่วย 0 บวกกับ 0 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 0 ไหมครับ หลัก 10 ครับ 6 ตั้งบวกกับ 4 เท่ากับ 10 ใช่ไหมครับ ใส่ 0 แล้วก็ไปทดในหลักร้อยอีก 1 หลักร้อยไม่มีตัวบวกนะครับ แต่มีตัวทดนะ บวก 1 ก็คือเป็น 5 เพราะฉะนั้นแล้วเด็กชายชูเกียรติมีเงินรวมทั้งหมดกี่บาทครับ 500 บาทนั่นเองนะครับ ทีนี้จะถูกหรือเปล่า เราต้องทำอะไรครับ เราต้องตรวจคำตอบนะครับ ตรวจคำตอบ เราก็นำผลบวกนะครับ ผลบวกในที่นี้คือ 500 ใช่ไหมครับ ตั้ง แล้วก็ลบกับตัวบวก ตัวบวกคืออะไรครับ คือ 4 จะได้เท่ากับตัวตั้งนะครับ ผลบวกตั้งผลบวกคือ500นะครับลบกับตัวบวกก็คือ40จะเท่ากับตัว ตั้งนั่นเองตัวตั้งก็คือ460นักเรียนถูกไหมครับ ถูกนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับยายมีเงิน 11,990 บาท ซื้อตู้เย็นไป 8,990 บาทยายเหลือเงินกี่บาท นะครับ ประโยคสัญลักษณ์นะครับ 11,990 นะกับซื้ออีกเท่าไหร่ครับ 8,990 บาท เหลือเงินกี่บาทคำว่าเหลือเงินแสดงว่าตอนแรกจะต้องไหมครับจะต้องลบใช่ไหมครับ แล้วก็เท่ากับตัวที่เราต้องการหาคือยอดที่เหลือนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ ยายมีเงิน 11,990 บาทนะครับตั้งไว้นะ แล้วก็ ซื้อไปอีก 8,990 บาท นะครับ เหลือเงินกี่บาท นะครับเหลือเงินกี่บาทเมื่อลบออกมาแล้วนะครับ ปรากฏว่าเหลือเงิน 3,000 บาท นะครับ เรามาดูวิธีทำกัน เรามาดูวิธีทำนะครับ เราก็ให้ยายนะครับที่มีเงิน 11,990 บาทตั้ง นะครับแล้วก็ลบกับ ที่ซื้อตู้เย็นคือ 8,990 ใช่ไหมครับ เวลาเราลบนะครับ อย่าลืมนะว่าเราต้องตั้งให้ตรงหลักนะครับ แล้วก็ลบไล่จากหลักหน่วยไปหลัก10ไปหลักร้อยไปหลักพันแล้วก็หลักหมื่นนั่นเองนะครับในที่นี้หลักหน่วย0ลบกับ0ได้เท่าไหร่ครับเหลือ0นั่นเองนะครับ9ตั้งลบกับ9ในหลัก10นะครับเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ0มาดูหลักร้อยนะครับ900ลบกับ900เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ0นะครับ ทีนี้ 1,000 ตั้งลบกับ 8,000 ลบได้ไหมครับ ลบไม่ได้ นะครับเราจึงไปยืมหลักหมื่นมาอีกหนึ่งทำให้ หลักพันเป็น 11,000 นะครับ ลบกับ 8,000 เหลือเท่าไหร่ครับ11ลบ8เหลือ 3,000 นะครับ นะ เพราะฉะนั้นแล้วยายเหลือเงิน 3,000 บาทตรวจคำตอบนะครับ เราก็เอาอะไรครับเอานำผล นะครับผลลบตั้ง นะครับนำผลลบคือเท่าไหร่ครับคือ 3,000 ใช่ไหมครับ บวกกับ ตัวลบคือเท่าไหร่เอ่ยคือ 8,990 นะเราจะได้กับเท่ากับตัวตั้งในตอนแรกคือเท่าไหร่ครับคือ 11,990 ใครได้ตรงครับถ้าตรงแสดงว่าถูกต้องนะครับ การแก้โจทย์ปัญหาการบวก และการลบนะครับทำได้ง่ายๆก็คือ ให้นักเรียนอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อนอันดับแรก แล้วดูว่าโจทย์ต้องการให้เราหาอะไร ต้องการหาผลรวมทั้งหมด หรือจำนวนคงเหลือ นะครับ เมื่อได้คำตอบแล้วสุดท้าย เราต้องตรวจคำตอบด้วยนะครับเพื่อดูว่าเราเนี่ยทำถูกต้องหรือเปล่า นะ แล้วคุณครูมีโจทย์ให้นักเรียน3ข้อวันนี้ นะครับเพื่อให้นักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาที่ผลลัพธ์ไม่เกิน 100,000 ได้ มีโจทย์ให้3ข้อนะ ถ้านักเรียนทำโจทย์3ข้อนี้แล้ว นะครับให้นักเรียน ส่งนะครับถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูทางไลน์นะครับถ้าหากใครทำลงสมุดนะ หรือใครจะแสดงวิธีทำแล้วลงไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับให้นักเรียนทำแล้วส่งให้คุณครูด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้พบกันแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ